วันนี้เป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 วันนี้เป็นวันขึ้น9ค่ำ เดือน 3 อากาศก็รู้สึกว่าอุ่นขึ้นนะลูกหลานนะต่อไปนะคงจะเข้า เขตร้อนกำลังอะไรทีนี้ เพราะมันเดือนกุมภาแล้ว กุมภามีนา มีนามันเขต ไม่หนาวแล้วมีนามีแต่ร้อนอ่ะ เมษาเนี่ยไม่ต้องว่านะ นี่คือดินฟ้าอากาศ แต่ผู้ใด เมื่อวานเนี่ยก็รูปที่ถ่ายรูปกับพระองค์โสมที่มางาน ที่กฐินนะ ใครได้ถ่ายรูปกับพระองค์ท่านก็มารับได้ ครูบาก็มอบให้ใครเป็นคนดูแลเนอะ ถ้าไม่ใช่รูปตนเองอย่าไปเอา ถ้าเอาไปแล้วก็คนที่มาทีหลัง ก็ไม่รู้จะส่งไปที่ไหน ใครก็มีความหมายสำหรับ ของตัวของแต่ละตัวเอง บางคนก็รับไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ดูรายละเอียดเห็นก็ให้แล้วก็รับไป ไม่รู้ว่ารูปของใครไปแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างขว้าง เพราะตัวเองไม่ สำคัญ แต่เจ้ารูปเจ้าภาพของเขานะสำคัญมาก จะได้ถ่ายรูปกับพระองค์ท่านนะ มันไม่ใช่ว่าจะถ่ายได้ง่ายๆนู่นตั้งถ่ายตั้งแต่เดือนตุลาเพิ่งมาได้วันนี้เมื่อวานเนี่ย ส่งขึ้นมาเมื่อวานนะลูกหลานนะ ได้มาแล้วก็แจกดู เอาไปติดเอาไปใส่กรอบ เป็นที่ระลึก ในช่วงชีวิตหนึ่ง ได้ถ่ายรูปกับ เจ้าพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นสิริมงคลของชีวิตนะ อันนี้คือชีวิตที่เป็นมงคล เป็น ถ่ายรูปภาพเอาไว้ แต่ว่า ชีวิตบางช่วงไม่เป็นมงคลเราก็ไม่อยากจะเห็นอีก บางทีโมโหโกธาหน้าบูดหน้าเบี้ยว ถ้าใครถ่ายรูปในช่วงนั้นก็คงจะไม่อยากจะให้ถ่ายเหมือนกันนะ ในช่วงไหนยิ้มแย้มแจ่มใส อยากจะรู้นะ เวลาจะถ่ายรูปนะ ยิ้มนะ นั่นแหละ สรุปแล้วก็คือ การ แสดงออก ในชุมชนสังคมในตัวของเรา เราต้องการความดีสรุปแล้ว สิ่งที่มันไม่ดีเราจะไม่ทำ แล้วก็พร้อมกันวันที่22นะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน สวดมนต์วันที่21สวดมนต์เย็น ที่ศาลานอก วันที่22เช้าทำบุญตักบาตร แล้วก็อุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่ผู้ที่มา ช่วยทางลงทานครับมาตั้งแต่ เนิ่นๆสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ แต่ผู้มีกำลัง เพื่อเลี้ยง แขกเลี้ยงคนกลางตรงกลางเต็นท์ ทำความสะอาดปัดกวาด ล้างถ้วยชาม มันก็ได้อยู่ได้กิน แต่ที่ยังไงพวกในครัวนะจะช่วยกันดู ถ้าหากว่าไม่มีทางนอกมากับพวกในครัวนะ ดูเป็นภาระ ธุระ เลี้ยงพี่น้องลูกหลาน ว่าจะไงงานแต่หลวงพ่อไม่ได้อยู่นะลูกหลานนะ หลวงพ่อจะไปธุระ นั่นนะสัก 2-3 วันก็คงจะกลับขึ้นมา พอไปกรุงเทพ ไปแสดง เขานิมนต์ไป แสดงธรรม เทศ ไปในงาน หลวงพ่อพอมีอายุพรรษาขึ้นมาก็อย่างนี้แหละอย่างทุกหลานได้เห็นนั่น แต่ก็ยังดีนะหลวงพ่อไม่ค่อยได้ไปที่ไหนง่ายๆแต่ตามไม่จริงวันนี้นะ จะได้ไปแสดงธรรมที่วัดป่าบ้านค้อตอนเย็น ให้วันพรุ่งนี้วันที่17หลวงพ่อไปทุกปีแต่ปีนี้ก็ขอยกเว้น เพราะจะได้ลงไปกรุงเทพ นั่น วันนั้นการประกอบคุณงามความดีการ สังสมคุณงามความดีทั้งหลายเก็บเล็กผสมน้อยนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม ทำบุญทำทานตั้งโรงทานไปบ้าง เราก็ไม่ได้ตั้งทุกวัน ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง หรือ 2-3 ครั้ง แต่เราทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างอื่นเราก็ทำไป การสร้างบุญสร้างกุศล พวกเราก็ควรจะใส่ใจบ้าง แต่ก็ไม่ให้หนักหนา ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัส กับนางวิสาขา คนที่จน ไม่มีเงิน แต่มีศรัทธา ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะทำบุญได้ เพราะอะไรเพราะ มีศรัทธาอยู่แต่จน แต่บางคนก็รวยอยู่แต่ไม่มีศรัทธา ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะอะไร เพราะไม่มีศรัทธาความเชื่อ ถึงจะมีเงินอยู่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่บางคน ทั้งมีศรัทธาด้วย ทั้งมีทุนทรัพย์ด้วย อันนั้นแปลว่าทำได้อย่างเต็มที่ เพราะมีความเชื่อในจิตใจ นั่นแหละ อันไหนถึงเราจะให้พร้อมซะก่อนเราจึงจะคิดทำถึงขนาดนั้น ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่เราทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแต่ไม่ให้ตนเองเดือดร้อน แต่ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนทำไปได้สบาย อันนั้นเราก็ควรจะเก็บหอมหลอมริบ เหมือนกับ น้ำฝน ตกมาใส่ตุ่มของเราทีละหยดทีละหยาด ทีละเล็กทีละน้อย ต่อไปมันก็เต็มตุ่มเต็มโอ่งขึ้นมาได้เพราะอะไรเพราะฝนตกลงมาทีละหยด นี้ก็เหมือนกัน ถ้าว่าพวกเรา ไม่ใส่ใจเลยให้รวยซะก่อนยังค่อยจะทำบุญ ไม่รู้วันไหนจะรวยผลที่สุดตายแล้วตายอีกผลที่สุดจนไปหน้าแต่พัตตพือ เพราะอะไรเพราะไม่ได้ทำบุญ เพราะนั้นในพวกเราคิดไว้ถึงจะมีน้อย เราก็แบ่ง การทำบุญ ส่วนหนึ่ง ถ้ามีมากเราก็ทำมากถ้ามีน้อยเราก็ทำน้อย แต่ไม่ทำซะเลยอันนั้นไม่น่าจะถูกเรามีกินมีอยู่มีกิน ในหลัก โบราณคนโบราณเขาบอกว่าให้แบ่งกินแบ่งทาน คล้ายๆกับว่า ตัวเองก็มีกินแล้วก็ทำบุญทำทานไปด้วย บุญกุศลตัวที่ตัวเองได้ทำนั่นแหละ มันจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จิตใจของเราเกิดมาพบใดชาติใด ความอดอยากก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะเรายินดีในการทำทาน ถึงตกทุกข์จนยังไงอีกสักวันหนึ่ง บุญกุศลก็จะพยุง มาโดยบังเอิญ มาโดยที่เราไม่คาดคิด เข้ามาช่วยเราพยุงเรา เราก็เนี่ย คนมีบุญ ไปตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนโบราณเขาพูดอย่างนั้น นี้คงเหมือนกันน่ะพวกเราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เนี่ยอย่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไป ให้สั่งสมบุญกุศลไปเรื่อยทั้งให้ทานด้วยรักษาศีลด้วยภาวนาด้วย สรุปแล้วก็คือให้ตั้งศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อในจิตใจ ศรัทธาคำนี้แหละถ้าคนมีศรัทธาอยู่ในจิตใจแล้วนะ แล้วก็ต้องวิเคราะห์ ว่าการเชื่อของเราเนี่ย การประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยการที่ได้ยินได้ฟัง จากครูบาอาจารย์ มีเหตุผลมากน้อยแค่ไหน อันนี้เราต้องวิเคราะห์ แล้วก็ปฏิบัติตาม <coughs> ปฏิบัติตามที่เราได้ยินได้ฟัง เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามไปทีละน้อยละน้อย เหมือนกับเราเป็นเด็ก เชื่อฟังผู้ใหญ่ต่อไปเราใหญ่ขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ ปฏิบัติได้เราก็ต้องศึกษามาจากผู้ใหญ่ก่อน จากนั้นผู้ใหญ่แนะนำยังไง ผลที่สุดเราก็เดินตามพอเดินตาม รู้อันไหนเป็นโทษอันไหนเป็นคุณอันไหน ดีอันไหนเลว อันไหนถูกต้องไม่ถูกต้องอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว เรารู้ได้นะ ก่อนที่จะรู้ได้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าปุบปับรู้ ทั้งหมดไม่ใช่นะ ต้องเรียนรู้ขึ้นมา ต้องปลูกศรัทธาขึ้นมาก่อน ศรัทธาคือความ เชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญคุณโทษมีจริง ไม่มีจริงได้ยังไงโทษนะ ถ้าเราทำโทษเดี๋ยวนี้เราก็ไปติดคุกทันทีนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องจองจำ เราทันทีนะเพราะเราทำไม่ดี ทำไม่ดี จะดีได้ยังไง ถ้าคนทำดีแล้วจะเลวได้ยังไง ถ้าคนทำดีแล้ว มันก็ต้องดี ในเมื่อคนทำชั่วมันก็ต้องชั่วนะ เพราะนั้นให้เราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมกรรมคือการกระทำ ถ้าเราทำดีแล้วอยู่ณไหนสถานที่ใดดีทั้งหมดนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม เพราะนั้นเรา เกิดมาทั้งทีชีวิต ควรจะประกอบคุณงามความดี อันไหนเป็นบุญอันไหนเป็นกุศล พอที่จะทำอันไหนได้ เราก็ทำ เก็บหอมรอมริบไปทีละเล็กทีละน้อย ต่อไปมันขยายขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเรา คนที่เป็นเศรษฐีเนี่ย ทีแรกเขาก็เป็นคนจนบางคนนะ แต่คนที่เกิดไม่กองเงินกองทองอีกไม่ว่ากันอันนั้น แต่บางคนเกิดมาเนี่ย หาบก๋วยเตี๋ยว หาบสิ่งของไปขาย แต่เขารู้จักเก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบเก็บทีละเล็กเก็บทีละน้อย ต่อไปก็ใหญ่ขึ้นมาก็ออกทุน ทำมาค้าขายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าใหญ่ขึ้นมาก็ซื้อใหญ่ขึ้นไป ผลในค้าขายใหญ่สรุปแล้วก็คือคนมีปัญญาและขยันด้วยนะ คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ พร้อมกับคนมีปัญญา คนมีปัญญาคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ หาอะไรก็ได้คนขยันกับคนมีปัญญา หาบุญก็ได้บุญหาบาปก็ได้บาป ทำไมคนมีปัญญา จึงหาบาปได้บาป อ้าวคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดใช่ไหมล่ะ แต่มันจิตใจมันเป็นอกุศล จิตใจไปในทางเลว จะมารู้กฎหมายเนี่ยฉลาดนะ แต่เห็นเขา มีช่องมีทาง ที่จะคดจะโกงเขาได้ยังไงจะเบียดจะบังเขาได้ยังไง แต่ใช้ปัญญาและขยันทำอีกต่างหาก ผลที่สุดคนนะ คนขยันด้วยคนมีปัญญาด้วยทำบาปได้มากอีกเหมือนกัน เพราะนั้น ไม่ใช่ว่ามีปัญญาขยันแล้วจะทำคุณงามความดีได้อย่างเดียวไม่ใช่นะทำบาปก็ได้บาปมากอีกเหมือนกัน ทำบุญก็ได้บุญมากอีกเหมือนกัน เพราะนั้นในพวกเราใช้สติใช้ปัญญาใช้ความขยันของเราเนี่ย ไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นธรรม ถ้าเราทำได้อย่างนั้นนะมีแต่ความ เจริญผาสุกทางด้านจิตใจ คิดมาเมื่อไร ใจของเราก็สบายเพราะเราทำแต่คุณงามความดี เราทำ สิ่งที่มันไม่ดีนะมันเป็นแผลในใจนะ จิตใจของเราจะเป็นแผลไอ้คำว่านึกขึ้นมาเมื่อไรทำให้ใจไม่สบาย เพราะนั้นพวกเราประกอบคุณงามความดีศึกษาธรรมะ เพราะครูบาอาจารย์ธรรมเทศนาขององค์หลวงตา ถ้าเราได้ฟังก็ได้ฟังแต่ว่าของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเองก็หลวงพ่อมั่นใจ ธรรมเทศนาหรือว่าคำพูดของหลวงพ่อที่พูดไปแต่ละครั้ง ก็มีแต่โน้มน้าวให้พวกเรา มอง เหตุผล มองเหตุมองผลมองสิ่งควรไม่ควร ถูกต้องไม่ถูกต้อง เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นนะ ในครั้งพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นนะอุบาสกอุบาสิกาท่านนี้ท่านนั้นเป็นอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้นะ หลวงพ่อมีแต่อ้างเหตุผล ให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา ถ้าพวกหลวงพ่อเองก็มั่นใจ ใน MP3 ที่หลวงพ่อได้บอกได้กล่าว เป็นเสียงของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็ได้ฟังทบทวนอีกเหมือนกันว่าเราพูดไปเนี่ย ตัวไหนบ้าง ที่มันจะทำให้เสียหาย แต่หลวงพ่อฟังดูแล้ว หลวงพ่อยังยอมรับ ยอมรับใน แนวความคิด แนวคำพูดของหลวงพ่อ เพราะอะไรเพราะได้ฟังได้ทบทวน ย้อนหลังดูแล้ว ไม่ใช่พูดไปแล้วก็จบไม่ใช่นะบางครั้งหลวงพ่อก็ฟังดูแต่ถึงไม่ฟังทุกกันหรอกที่พูดไป แต่ก็ย้อนดู ฟังดูแล้วหลวงพ่อก็ยอมรับ ที่พูดผ่านมาเนี่ย เกิดประโยชน์ เป็นความจริง ที่หลวงพ่อพูดออกไปเป็นความจริง เพื่อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ให้ได้ฟัง ถ้าคำไหนที่พูดแล้วมันคลุมเครือนะ มันคลุมเครือไม่ชัดเจน หลวงพ่อก็จะย้ำให้ชัดเจนให้ขึ้นมาอีกให้เข้าใจ เพราะว่าคำพูดนั้นไม่ชัดเจน แต่ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าคนหัวสมัยใหม่แล้วคนมีปัญญานะ ฟังเทศหลวงพ่อเนี่ย พอฟังไปแล้วจะรำคาญสักหน่อยเหมือนกันนะ เหมือนกับคนแก่ คนแก่พูดย้อนไปย้อนมา ย้อนมาแล้วก็ย้อนไป เพื่อจะให้ ผู้ฟังเข้าใจแต่คนที่ หัวเก่าหัวรุ่นเก่านะฟังแล้วโอ้หลวงพ่อพูดเนี่ยเข้าใจไม่ต้องแปลครับว่า หลวงพ่ออินพูดไม่ต้องแปล พูดแล้วเข้าใจได้ง่าย อันนี้ได้ยินเสียงสะท้อนย้อนกลับมา ไม่ใช่น้อยแต่ว่าถึงยังไงหลวงพ่อก็ไม่ได้ฟังในจุดนั้นจุดเดียว หลวงพ่อคนรุ่นใหม่หัวสมัยใหม่ <coughs> ที่เขาเก่ง ในแนวความคิดเขาใช้สติใช้ปัญญา ในบริหารจัดการเรื่องงานต่างๆเขาฟังไม่จำเป็นจะต้องฟังย้อนหน้าย้อนหลังฟังพูดไปปั๊บถึงจะพูดเร็วไปนะเขาเข้าใจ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  อันนั้นแปลว่าผู้เข้าใจง่าย ถ้าในหลักธรรมคำสอนก็ว่าพวกคิปปะพิญญา พวกรู้ได้เร็ว มีสติปัญญาที่รู้ได้เร็ว พวกทันทาพิญญารู้ได้ช้าเนี่ย ต้องอธิบายนะทีนี้ อธิบายให้ฟัง พอพูดไปแล้วเอ๊ะเขาเข้าใจหรือเปล่านะในเรื่องที่พูดไปนี่นะ กลับมาย้อนอีกมาพูดให้ฟังอีกย้ำอีก อ้างเหตุผลจุดนั้นให้ฟังอีก เนี่ยจุดนี้แหละเป็นจุดที่ผู้ที่ คิปปพิญญาเนี่ยจะรำคาญฮะ จะรำคาญนะทำไมย้อนหน้าย้อนหลังฮะ แต่มันก็ยากเหมือนกันนะลูกหลานคณะทาญาติโยมนะ การที่จะพูดให้คนเข้าใจนะไม่ใช่ของง่ายๆนะ เหมือนกับหมอลำนะหรือคนร้องเพลงนะ พวกเราอยู่เป็นร้อยเป็นพันนะ จับขึ้นมาร้องเพลงเลยสิ แต่เขาร้องเพลงเนี่ยตัวเองตีได้พอไปอยู่ข้างเวทีเอ้ยไม่น่าจะร้องอย่างนั้นไม่น่าจะร้องอย่างนี้ ไม่น่าจะออกเสียงอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอจับไมค์จ่อใส่ปากเนี่ยปัดไมค์จะให้ไวว่างั้น ร้องไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันนะ หมอลำก็เหมือนกันเวลาเขาลำโอ้เสียง น่าจะออกเสียงลีลาอย่างงู้นพูดอย่างนี้อย่างนั้น พูดได้ แต่เขาจับไมค์ไม่ใส่ปากโอ้พูดเข้าท่าไว้ ติเขาเป็นไว้เอาลองลำรู้สิเหรอ พูดไม่ออกนะ นี่ก็เหมือนกันนะผู้ที่จะแสดงธรรมและผู้ที่จะเทศนะ มันไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันนะจะทำให้คนเข้าใจนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ มันเป็นอีก มุมหนึ่งอีกเหมือนกันแต่หลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่นักเทศนะ ไม่ใช่นักพูดนักเทศ เพียงแต่ว่าจำเป็น พูดให้ฟัง แต่หลวงพ่อพูดทั้งวี่ทั้งวันก็เหมือนกันพูดให้ฟังลูกหลานฟังนะก็ย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมา แต่หลวงพ่อคิดว่าอีกไม่นาน หลวงพ่อคงจะหยุดพูดแล้วนะ เพราะนั้นในขณะที่พูดได้พูดซะ แสดงความคิดเห็นให้ลูกให้หลานให้คณะทาญาติโยมได้ฟังได้ศึกษา อันไหนควรจะพูดออกไป วันหนึ่งได้เหลี่ยมหนึ่งวันหนึ่งได้เหลี่ยมหนึ่งชั้นเชิงหนึ่ง ให้พวกเราได้ฟัง อีกสักวันหนึ่งต่อไปภายภาคหน้า หลวงพ่อคงจะหยุดพูดแต่ ถึงจะเอาไม้มาจ่อปากหลวงพ่อมีแต่ปัดไม้จักให้ไวแล้ว ไม่ไหวแล้วเจ้า นะถ้าใครอยากจะฟังไปฟัง MP3 ย้อนอันเก่าก็ได้นะ พูดไม่ได้ละหยุดแล้วนะ ถึงวันหนึ่งมันต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรละพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาภวาสิโต สัพพเว รมติกันโต นิ มุโตจตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวันทนาสีริสนิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตชะสา
โลกาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบัมบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนะ
สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต